เนี่ย
ครับ
กับช่อง3เนี่ยรายการทอล์กเนี่ย นะเขาก็ไม่ค่อยจะกินเส้นกันอันนี้ว่างตรงรายการกรรชัยกับรายการนายทินเนี่ย
ครับ
นะ
ครับ
อย่างโหนกระแสเนี่ยเขาก็ฉะใน นายไชย์พลเนี่ยเต็มเขี้ยวอ่ะ นะ
โอ้โฮ สุดยอดเลยครับ
อันนี้เราพูดตรงๆเลยเราไม่ต้องอ้อมค้อม
อืม ใช่ ๆ ๆ
นะเพราะฉะนั้นว่าถ้าไชย์พลไปออกโหนกระแสเนี่ยมันก็ยับอ่ะ
ครับ
นะใครเห็นรถชนกันไหมเราวิ่งประสานงายับเพราะฉะนั้นไชย์พลต้องเลือกถกไม่เถียงอยู่แล้ว
ใช่ครับครับ
นะเพราะถกไม่เถียงเนี่ย
ครับ อือฮึ
เขาก็คู่กัดกับทางโหนกระแสแล้วคุณทินเนี่ยเขาก็เป็นคนที่เปิดโอกาสให้คนไงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ไชย์พลก็อยากออกโหนกระแสเพราะพูดได้เต็มที่ไง
ครับผมครับ
นะไม่เจอคำถามแบบลบๆแบบเฮียหนุ่มเพราะเฮียหนุ่มแกถามแต่ละดอกว่าไชย์พล
ครับ
ทำไมไชย์พลพูด10 ครั้งไม่เหมือนกันน่ะ ความจริงพูดหลายครั้งไม่จำเป็นต้องเหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย
อา
แกไม่อยากเจอคำถามแบบเนี้ย
โอ้โฮ
ชอบเอาความจริงมาถามเล่นในรายการโหนกระแสเนี่ยไชย์พลไม่ชอบนะครับนี่พูดตรงไปตรงมาเลย
ครับ โอ้โฮนี่ ครับ ครับผม
นะ
ครับ
แล้วไชย์พลอยากจะฟ้องเนี่ย
ต้นตำรับเลยครับ
ยังไงช่วยผมจำเลยที่1ได้ไหมเนี่ยผมรอหมายอยู่เนี่ย
ครับ
นะ
<laughs>
รออยู่เนี่ยอย่าไปฟ้องคนอื่นเลยฟ้องผมเอง
เหรอ อา ครับ
ถ้าอยากจะฟ้องคนอื่นเนี่ย
อา
อยากให้ฟ้องผมเป็นทนายจำเลยที่1ผมจะได้มีงานทำ
โอ้โฮ เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เนี่ยเป็นทนายให้
นี่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
หลายๆเรื่องเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อเลยว่าสมเจตมีข้อมูลเด็ด นะ
อา
ครับแล้วผมฟัง บทสัมภาษณ์ไชย์พลเนี่ยเขาจะเน้นอย่างเดียวเสียภาษีแล้วเสียภาษีแล้วพูดย้ำๆนะที่ผมดูนะ
เอ๊ะ แล้วมันเกี่ยวกันเหรออาจารย์
ข้อแรกนะ ฮะก็
มันเกี่ยวกันเหรอเสียภาษีอะ
มันเป็นความเชื่อไง ความเชื่อเขาอย่าลืมนะเขาลูกพญานาคนะอย่าลืม
อ๋อ ครับ <laughs>
เขามีความเชื่อ
อ๋อ
มีความเชื่อว่าเขาจะพูดว่าเสียภาษีแล้วเสียภาษีแล้ว
เอา อืม เสียภาษีแล้วไม่ผิด ครับ อืม
อันนี้เป็นความเชื่อไงไม่ผิดไงคนเราจะไหว้ผีไหว้แมวไหว้งูเขียวหรืออะไรต่างมันไหว้ได้หมด
ครับ โอ้โฮ
นะเขาจะเน้นตัวนี้นะแล้วก็จะเน้นอันที่สอง
ครับ ครับ
ได้เงินบริจาคมา1.3 ล้านใช้หมดแล้วใช้หมดแล้วคือเขาจะแบบพูดซ้ำๆอ่ะ
ครับ ครับผม
นะ
ครับ ใช่ครับ
ใช้หมดแล้วใช้หมดแล้วนะอันนี้อันที่สองนะเขาก็มีความเชื่อว่าไอ้1.3
หมดไปแล้ว ครับ
ล้านเนี่ยใช้หมดแล้วเขาสามารถพิสูจน์ได้จ่ายค่าปูนค่าอะไรยังไงเท่าไหร่อะไรต่างนะ อันที่สองอันที่สาม8
ครับผม
ล้านไม่มี8 ล้านไม่มีก็จะพูดย้ำๆอยู่ นะครับนะ
มัน 8,000,000 มาจากไหนอาจารย์
ก็ไม่รู้หรอกบางที
พูดแล้ว เออ
นิมิตไงนิมิตรู้จักนิมิตไหม
อ้าวนิมิตอีกแล้ว <laughs> อ๋อ
เวลาเราหลับเราอะไรเงี้ยเราก็จะนิมิต
ๆๆอืม อ๋อ นิมิตไป
นิมิตไปอันนั้นก็ว่าไปแล้วก็นอกจากนั้นเขาก็บอกว่า
อ๋อ อ๋อ ครับ
อะไรอะคดีไม่มีมูลเป็นเรื่องโกหก นะ
เรื่องไร้สาระอืม
เหมือนกับสมเกียรตินี่นะไม่เอ่ยชื่อเขาบอกว่าเลวโง่นะ อยากดังเขาพูดอยู่ 3-4 คำนะฮะ
อ้าวอาจารย์ แล้วคนทั่วไปฟังว่าคนที่ไปร้องก็คืออาจารย์ อาจารย์สมเกียรติใช่ไหม
ครับครับ
แล้วคนที่ไปร้องชั่วช้าสารเลว
ครับ
มันจะเป็นคนอื่นไปได้ยังไงอาจารย์
ก็จะเป็นใครล่ะครับคนนั้นก็จะกลายจากสมเกียรติเป็นผู้ร้องก็จะกลายเป็นโจทก์ในคดีอาญาหมิ่นประมาทไง
เออ โอ้เป็นอย่างนั้น
นะ จริงๆแล้วสมเกียรติต้องขอบคุณนางแตนกับนายชัยพลที่ให้สัมภาษณ์อย่างนั้นน่ะ
อืม โอ้โฮครับเข้าข้อเข้าข้อ
ต้องขอบคุณเขา
อื้อฮือ
เอางี้แล้วกัน ทางสมเกียรติยังไม่ต้องขอบคุณผมขออนุญาตขอบคุณทั้งสองผัวเมียก่อนแล้วกันนะครับนะ
<laughs>
ขอบคุณกันล่วงหน้าไป
โอ้โฮ
นะเพราะการไปบอกว่าอย่างนั้นน่ะ
นะ
โง่เลวดังอะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะมันก็จะกลายเป็นคดีหมิ่นประมาทไป
อื้อฮือ
สมเกียรติก็ยินดีกับน้องสมเกียรติก็มีงานทำอีกแล้วเห็นบอกวันอังคารก็ยื่นแล้วเนี่ยฮะ
อืม ครับ อ้าว ใช่ๆๆบอกเปิดทำการยื่นเลย
โอ้ยินดีนะครับยินดีกับน้องสมเกียรติมีงานทำกัน
เออ ชิงลงมือก่อน อืม
ครับ
ครับ
นะมีงานมีการทำกันนะ
โอ้โฮ
เราก็ไม่ต้องมาไลฟ์สดอะไรเยอะก็เอามีงานทำแล้ววันอังคารเนี่ย ครับนะ
<laughs> มีงานทำแล้ว
ก็บอกแล้วชิงลงมือก่อนแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนางแตนกับนายชัยพลแกพูดหลายช่องแกไม่อยากดังหรอกแต่แกชอบให้สัมภาษณ์หลายช่องเฉยๆแต่ไม่ได้อยากดังนะ
ครับ โอ้โฮ
ไม่อยากดังไม่อยากดังไม่อยากดังเลยวันไหนว่างก็นัดมาเลยแล้วกันนะพร้อมออก
ก็ ครับผมครับ ครับผม
ครับ
เขาบอก <laughs>
แต่บอกไปยังสมเกียรตินะ
เออ ครับผมว่า
บอกสมเกียรตินะถ้าถกไม่เถียงเชิญชัยพลไปนะถ้าสมเกียรติอยากออกนะ บอกพี่หลวงมาเลย
ครับ
เดี๋ยวผม ยกสายคุยกับน้องโบคนดูแลรายการแล้วก็คุยกับทินเลยผมสนิทกันดีนะ
ครับผม
พาไปออกเลยนะครับนะจะได้ฟังข้อมูลครบถ้วน
เออ ผมว่าไม่ไปนะผมว่าอาจารย์สมเกียรติไม่ไปอะ
เลยนะครับ
เออนั่งคอยเก็บตกอะแล้วก็สวนกลับสะดวกกว่าเยอะ
อ๋ อรอร่างฟ้องอย่างเดียวเห็นได้ข่าวหลายคดีนะเห็นผมได้ข่าวมา
อา ก็เนี่ยอาจารย์ครับ
แล้วแกจะไปขึ้นศาลไหวนะงานเยอะนะคนที่เชียร์อะไรอ่ะรับผิดชอบบ้างนะเชียร์อยู่นั่นอ่ะ
ขนาด ครับ
จะฟ้องป๋าหนุ่ยจะฟ้องพี่หลวงจะฟ้องคนนั้นคนนี้ เชียร์ไปเชียร์มาระวังนะระวังนะ
<laughs> อืม
ฟ้องมาเนี่ย
โอ้โฮ
ไอ้เวลาเขาฟ้องกลับเนี่ยเขาไม่ได้ฟ้องหมิ่นประมาทนะเขาฟ้องว่าฟ้องเท็จกับเบิกความเท็จ
เออ
แล้วตอนนี้ถ้านักกฎหมายทนายความของคุณชัยพลคุณแตนเนี่ย
ครับผม ครับ
นะหรือ พวกกองเชียร์ลองเข้า Google แล้วพิมพ์นะพิมพ์
ครับ
ประมวลกฎหมายอาญาหรือปอมาตรา175นะ5
ครับผม
ปีนะฟ้องเท็จ
5ปีโอ้โฮ
พอฟ้องเสร็จก็เอาข้อความในคำฟ้องมาเบิกความอีกก็เท็จก็อีก7 ก็รวมเป็นเท่าไหร่
เท็จอีก 12ครับ
12
12 แสดงพยานหลักฐานที่ไม่ได้หมิ่นประมาทอีก7 ปีเป็นเท่าไหร่
19ครับ
9
19 ปีนานนะนานกว่าคดีบุกรุกป่าอีก
โอ้โฮ
อย่าห
อันนี้เน็ต
ลงทางไชย์พล
เน็ตใช่ไหม
ฮะ
ไม่ได้บอกผ่านนะ ราคานี้19เนี่ยไม่ได้บอกผ่านนะ
ไอ้ 10กะฟ้องเท็จ5เบิกความเท็จ7 นำสืบเท็จเอาพยานหลักฐานที่ไม่ได้เป็นหมิ่นประมาทไปเนี่ยรวมแล้ว 19 นะครับ
ครับ 7 12 ครับ 19ครับ
ยูทูบเบอร์บางช่องนะ
โอ้โห
ตอนนี้โดนไปเนี่ยเกือบ200คดีอะตอนนี้หายเลยอะ
ครับผม
ผมต้องประกาศทางช่องว่าประกาศ
อ๋อ <laughs>
ตามหายูทูบเบอร์หาย
<laughs>
อย่าทำให้สนุกสนานนะไชย์พลเนี่ยถ้าฟังอยู่อย่าไปสนุก
เอาแล้ว อืม เอ้าอาจารย์ครับ
นะ
ขออนุญาตก่อน
ครับ
FC เป็นห่วงว่า แล้วอาจารย์สมเกียรติจะโดนสวนกลับมรรยาทไหมเนี่ย ยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาเนี่ย
โอ้โหไม่เป็นไรหรอกรุ่นนี้แล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องมีมารยาทแล้วสมัยนี้เขามูมาตั้งแต่ไหนไม่ต้อง
อืม ครับ อ๋อ ไม่ต้องใช้มารยาทแล้ว
เราต้องเสียสละ เสียสละ คุณดูทนายอานนท์นำพารู้จักไหมแกนนำ3
ครับ
นิ้วเห็นนะ
อ๋อ รู้ครับ รู้ครับ อืม
โอ้โหโดนไม่เป็นไร
โอ้โฮ
การดำเนินคดีมารยาทไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
ครับผม
นักกฎหมายทนายความบางช่องอย่าเอามันนะครับ อย่าเอามัน
ครับผม
นะ
เนี่ยตัวชงเยอะครับ
กองเชียร์ไชย์พล อย่าเอามันเดี๋ยวเนี่ยไปเที่ยวยุยงให้
อืม
คนนั้นคนนี้ไปร้องมันญาติเดี๋ยวทนายเจ้าของช่องอ่ะ ที่ยอดกำลังขึ้นสติ๊กเกอร์ขึ้นอ่ะเดี๋ยวจะโดนสมเกียรติเล่น
ครับ
ผมได้ข่าวมาสมเกียรติชิงลงมือกับทนายคนนึงอ่ะเห็นรู้สึกใส่แว่นอะไรอ่ะ
<laughs> อืม
ฮะ
โอ้ หลายดอกเลยนะนั่นน่ะ
ปอปลาอะไรอ่ะเห็นบอกว่าจะแนะนำให้ดำเนินคดีมารยาทคุณจะไปแนะนำมันญาติได้ยังไงแล้วตัวคุณเองมีมันญาติหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
อืม
เดี๋ยวโดนอีกอ่ะ
ปอปลาด้วย เออ
สมเกียรติเอาน่ะช่องนี้หุ้นขึ้นตลอดเลย
<laughs>
โอ้โห ผมดูแล้วเป็นห่วงนะครับแต่ละคนเนี่ย
โอ้โฮ ครับผม เอ่อ